สถานกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ของไทยในกรุงอิสตันบูล เมืองหลวงของตุรกี ถูกบุกโจมตีและทำลายข้าวของเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยกลุ่มผู้ประท้วงที่ไม่พอใจการดำเนินการเรื่องชาวอุยกูร์เข้าเมืองผิดกฎหมายของไทย หลังส่งตัวผู้อพยพกลุ่มนี้กลับไปยังจีน อย่างไรก็ตามการชุมนุมสิ้นสุดลงแล้ว เพราะมีการใช้กองกำลังความมั่นคงเข้าสลายการชุมนุม เบื้องต้น เฟซบุ๊ก ของ Royal Thai Embassy ได้ประกาศเตือนให้คนไทยเพิ่มการระมัดระวังตัว หลีกเลี่ยงการกล่าวถึงหรือโต้เถียงในประเด็นนี้ พร้อมขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ยังได้แจ้งว่าจะปิดฝ่ายกงสุลในวันที่ เก้า กรกฎาคม ชาวอุยกูร์คือกลุ่มชาวมุสลิม ซึ่งเป็นประชากรร้อยละ สี่สิบห้า ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือ โดยพวกเขาระบุว่ารัฐบาลจีนออกนโยบายกดขี่พวกเขาหลายด้าน บีบให้หลายคนอพยพออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้ตุรกีได้ร้องขออย่างเป็นทางการให้ไทยส่งผู้อพยพไปยังตุรกี แทนการส่งกลับไปยังจีน ที่อาจหมายถึงการหยิบยื่นความตายให้กับคนกลุ่มนี้